Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม Julong Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์ reaction นะครับครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งนี้เราจะมา reaction เกี่ยวกับสิ่งที่ทุกคนรอคอยมันนะครับ นั่นก็คืออัปเดตครั้งใหญ่ของ Kaiju Universe และการกลับมาของมันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเขาก็มาแล้ว ผมก็รีบมาถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าแบบตื่นเต้นมากๆ คิดถึงมากครับ Kaiju Universe เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ โอ้โหเขาใช้เพลง เฮ้ย ตึกใหม่ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเอฟเฟกต์ใหม่ เฮ้ย เสียงน้ำตกแบบใหม่ด้วยนะครับ ชอบมากเลยเนี่ยไอเพลงอะไรอะตัวอย่าง Godzilla King of Monster เอามาใช้ได้ถูกมาก เฮ้ย ขาเคลิกโมโตนี่ อะไรอ่ะ The Overhaul Update New Map แมปใหม่ เฮ้ย New Look ทุกคน ของใหม่ เฮ้ย ระบบ Recolor ระบบ Title Game Model 50 player ทีม อะไรวะ เมื่อกี้ทีมเหรอ คือยังไง นู เฮ้ย มี combo ด้วย นู ซาวแท็กด้วย เฮ้ย เฮ้ย รถถังมันได้มาไงวะ เฮ้ย เดือนพฤษภานี้ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Kaiju Universe เฮ้ย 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 มัน เป็นยังไงบ้างกับตัวอย่างใหม่ของ Kaiju Universe นะครับ ซึ่งแบบ พูดไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยลนไปหมดเลย ถ้าใครชอบ ตัวอย่างนี้ก็กดไลค์คลิปนี้ก็รัวๆเลยนะครับ แล้วก็ รอดูว่าเปิดตัวเกมเดือนพฤษภานี้มันจะเป็นยังไง โอ้ย ซึ้งอะน้ำตาจะไหลอะ คือดีใจมากที่มันกลับมา ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเร็วขนาดนี้ ซึ่งก็ดีแล้วแหละครับ ผมไม่ได้ทำคลิปสักที เดี๋ยวคลิปสอนฟาร์มก็ต้องกลับมาแล้วแหละ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Julong Channel นะครับ แล้วรอดูกันเดือนพฤษภานี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
失っても生きていくしかない。どんなに打ちのめされても守るものがある。